สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ก่อนอื่นเราจะวิดีโอคอลหารุ่นพี่แล้วก็ให้พี่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศรีรักษ์สุทธิสาร ชื่อเล่นตุ๊กติ๊ก อายุ 24 ปี จบการศึกษาจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรขอนแก่น เรียนจบสายวิทย์คณิต อาชีพทำปัจจุบันเป็นเจ้าพนักงานเภสัชกรรมปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ
ค่ะพี่ตุ๊กติ๊กพอเล่าได้ไหมคะว่าอาชีพพี่ตุ๊กติ๊กอะตอนเรียนเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วก็พอเรียนไปแล้วพี่รู้สึกชอบไหมคะและที่สำคัญก็คือพี่ได้วางแผนหลังเรียนจบไหมคะว่าจะทำอะไร
ค่ะ เป็นหลักสูตรเทคนิคเภสัชกรรมนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับยาเป็นหลัก การเตรียมยา คำนวณยา รู้จักยาแต่ละกลุ่มความแรงแต่ละชนิด วิธีใช้ยา การอ่านใบสั่งยา วิชาจุลชีววิทยา เภสัชศาสตร์ การลงชุมชนสัมมนา สถิติระบาด ถามว่าที่เรียนมาชอบไหม ก็ไม่ถึงกับชอบค่ะ แต่ก็ต้องเรียนให้จบ ถามว่าวางแผนหลังเรียนจบไหมทำอะไร ก็คือหลักสูตรนี้คือหลักสูตรแค่2ปีแล้วเป็นโควต้าเขาให้งานทำเลยค่ะ ก็คือเรียนจบไปปุ๊บก็มีงานทำเลย
ค่ะก็อยากให้พี่ตุ๊กติ๊กนะคะเล่าประสบการณ์การฝึกงานและการทำงานให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างและใน part ของการฝึกงานพี่รู้สึกมีข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าหรือว่าใน part ของการทำงานพี่รู้สึกมีความท้อแท้ไหมและขออนุญาตถามถึงเงินเดือนพี่ด้วยนะคะว่าตอนทำงานพี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่
ค่ะก็จะเป็นความรู้สึกตอนทำงานนะคะ ตอนทำงานคือยิ่งกดดันมากค่ะ เพราะเราก็เป็นน้องใหม่ คือต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากเลย ก็จะมีทั้ง พี่ๆบางคนเขาก็เป๊ะในการทำงานเราก็ต้องตั้งใจฟัง พอเราผิดหน่อยเราก็จะโดนว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ ถามว่าท้อแท้ไหม ก็ท้อแท้ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากตอนเรียนมาก ทำงานก็คือประสบการณ์จริงชีวิตจริง ค่ะ เงินเดือน ตอนเริ่มแรกได้ที่12,240ค่ะ
ค่ะเราก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับสายอาชีพเจ้าพนักงานเภสัชกรรมนะคะก็ก่อนที่เราจะจบบทสัมภาษณ์เนาะอยากให้พี่แนะนำหรือว่าฝากถึงน้องๆที่สนใจเรียนสายอาชีพนี้ว่าต้องเตรียมตัวและเตรียมใจอะไรบ้างค่ะ
แนะนำสำหรับคนที่สนใจอยากมาเรียนสาขานี้ค่ะ ก็ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลค่ะ ก็คือเป็น สาขาวิชาที่จบเร็ว แต่ก็มีความต้องการทางการตลาดอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ